เมื่อกุศลถอยไปแล้วกุศลใหม่
สาธุสาธุสาธุ วันนี้
ยังคงยังคลองจิตอยู่กุศลเก่าเข้ามาเสริมกัน
เป็นวันเข้าพรรษา
ตอนนี้เป็นกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ตัดสินใจเลิกกันถึงสุราดื่มสุราและเมรัยทันที
ตรงกับวันอาทิตย์ ที่ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อย
เพราะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเข้าใจตามนี้นะ
หกสิบสี่ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา
แต่อาการอย่างนี้ใจเป็นทุกคนอาตมาคิดว่าเป็นไปไม่ได้
สามสิบนาที ข้าพเจ้าอาจารย์ณัฐวุฒิเชื้อชวด
ฟังแล้วจะพากันมาซื้อหนังสือของพ่อปานให้สามีและภรรยาหยุดหยุดสุราและเมรัย
ขอสวดมนต์เป็นทำนองสรภัญญะ เพื่อสรรเสริญพระรัตนตรัย
ถ้าเลิกไม่ได้จะมาด่าอาตมาว่าโฆษณาขายหนังสือ
อันมีพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
ไม่ใช่เลิกได้อย่างไรนี่ไม่ขอจริงจังก็เลิกได้นะ
องค์สมเด็จประถมเป็นประธานเป็นต้น
ต้องขอบอกว่าอกุศลของท่านถอยไป
พระพุทธสมณโคดมพระพุทธกัสสปพระพุทธทีปังกร
กุศลใหม่ที่อ่านหนังสือเกิดขึ้นเกิดศรัทธา
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
กุศลฝ่ายอารมณ์ที่นำมาที่ทำมาแล้วในชาติก่อนเคยไปแล้วเข้ามาเสริม
พระธรรม และพระอริยสงฆ์ ขอให้กัลยาณมิตรพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
กุศลทั้งสองประการนี้สองดับที่เข้ามาประสานกันมีกำลังมากตีอกุศลให้ถอยหลังไป
อนุโมทนาบุญ และมีส่วนร่วมในบุญกุศลของข้าพเจ้า
พอกุศลก็หนีไปท่านจึงตั้งใจเลิกดื่มเลิกสุราและเมรัย
ในการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ
ถ้าท่านได้เอาหนังสือข้อความไปอ่านอกุศลใดๆไม่เกิดขึ้นกับใจ
อิมินาสการ
อ่านกี่ร้อยชื่อกี่พันชื่อจะต้องเลิกสุราและเมรัยไม่ได้
ีนะพุทธังอภิปูชยามะ
บอกไว้ก่อน
อิมินาสกาเรนะ
คือการไม่ดื่มสุราและเมรัย
ธัมมังอภิปูชยามะ
สติสัมปชัญญะก็เป็นไปโดย
อิมินาสกาเรนะ
สตินึกไว้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว
สังฆังอภิปูช
สัมปชัญญะรู้ตัวอะไรดีอะไรชั่วเลือกทำแต่ความดีละความชั่วอันนี้เกิดขึ้น
ยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพ
หลังจากนั้นต่อุไปอะไรก็เกิดขึ้นก็มหากุศล
ทธังภ ควันตังอภิวาเทมิพุทธังเมนาโถ
มหากุศลคือกุศลใหญ่
สวากขาโต
เริ่มตั้งใจทำแต่ความดีความประมาทไม่มีในชีวิต
ภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิธัมมังเมนาโถ
จิตก็คิดอย่างเดียวว่าอยากจะพ้นจากอบายภูมิมีนรกเป็นต้น
สุปฏิปันโน
ถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน
ภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังเมนาโถ
ความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายจะเกิดขึ้น ก็ลงเป็นก ศล ให้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อารมณ์นี้ก็
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
การทรงศีลห้าบริสุทธิ์อารมณ์นี้ก็เกิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จิตตั้งหวังไว้เพื่อนิพพานอารมณ์นี้ก็เกิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถ้าอารมณ์ทั้งสี่ประการเกิดขึ้นเมื่อใดบรรดาที่พระอริยสัตว์ทั้งหลาย
อุกาสะอาจ
ถ้าอารมณ์นั้นไม่สลายตัว
โยโนพันเต
ท่านชื่อว่าอบายภูมิสี่ไม่มีก็ไม่แน่มี
อาจ ข มายาธาภาเร ยาธามุนเห
ที่ว่าตอนนี้อานิสงส์ไม่มีเป็นบารมี
ยาธา กุสเร
เอาย่อๆมากและจำไม่ได้
เยมายังกรัมหาเอวังพันเตมายังอาจโยโนปฏิคันหาทา
เอาย่อๆ แต่วิบากของอานิสงส์ให้อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็น
อายติงสังวะเรยามิ
อารมณ์อย่างนี้ศีลทุกข้อในบรรดาพระสงฆ์สาวก
สัพพังอัปปราทังขมะธเมพันเต อุกาสะทวาระตะเยนะกตัง
ก็ต้องมีธรรมะแทรกเข้ามา
สัพพังอปราทังขมะธเมพันเต
ธรรมะที่แทรกเข้ามาที่ทำให้ปัญหาเกิดก็คือหกอย่าง
อุกาสะขมามิพันเต
ท่านก็ลองคิดดูว่าทำยังไงเราจึงจะไม่คิดเรื่อง
พุทธปูชามหาเตชะวันโตธรรมปูชามหาปัญญวันโต
ทรัพย์สมบัติของคนอื่นเราไม่ควรมีแหวนเพชร
สังฆปูชามหาภูควโห
เขามีแหวนเพชรอยู่แล้วก็ชอบ
ติโรกนาทังอภิปูชยามิ
ที่เรื่องอยากจะได้แหวนเพชรมีอยู่
ส
แล้วก็แลกซื้อโอนเรียกโอนมา
มันตาจักวาเรสุตราคชันตุเทวตา
อยากได้แหวนเพชรแต่ไม่อยากได้จะเป็นเงินทอง
สัทธัมมังมุนิรัชสะสุนันตุ
ไม่ใช่โกรธเขาไม่ใช่ยกอย่างเขาอยากจะซื้อแหวนเพชรมาใส่
สักขโมค ทัง สักขี กามิจรูเปกิริสิคารตเต
อยากจะหามาได้ในมือของตนเองอย่างนี้ไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม
จันตลิเค
ไม่ผิดทั้งศีลไม่ผิดทั้งกมล
วิมานี ทีเปรถิจะคามิตรุวนาคานี
อยากได้ก็ต้องซื้อ แต่ไม่ใช่อยากจะได้
เท หวัทุม
อยากจะซื้ออยากจะหาเงินซื้อมาตนเองมาได้
ไมเค เต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลัทธ
อารมณ์มีอยู่ และอาการอยากอาการไม่อยากได้จิตของเขาอยากจะซื้อเองนั้น
วิสเมยขะ คันธพนาคาติทันตา
อะไรจึงจะเกิดขึ้นได้
สันติเกยังมุนิวรวาจานังสาทโวเม
อะไรทำให้เกิดแบบนี้ ก็ต่อต่อว่าธรรมะที่สิงอยู่ในใจ
สุนัน ตุ
เราเองอาจจะไม่สามารถเห็นด้วยตนได้นัู่นก็คือเมตตาความรัก
ธัมมัสสวนกาล อายังพระทัน ตา
กรุณาความสงสาร
ธัมมัสสวนกาล
สันโดษยินดีต่อทรัพย์สินที่ตนหามาได้เอง
ู อายังพระทันตาธัมมัสสวนกา ลูอายังพระทัน
ธรรมะทั้งสามประการนี้ควบคู่กันมาตลอด
ตา
สิงอยู่ในใจประจำใจท่านนานแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัวท่านเองท่านอาจจะไม่ได้คิด
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธ
ท่านจะคิดหรือไม่คิดก็ตามในเมื่อทรัพย์สมบัติหรือัเงินทองอยู่ในกระเป๋า
สสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
จะถือว่าเราเป็นคนไม่มีเงินไม่มีทองไม่ได้ แต่ที่เราไม่รู้เรามีเงินมีทองเพราะเราลืมเขาเราจึงค้น
ธัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโต
ด้วยความ
อะระหะโต
หรือพิจารณา
สัมมาส
ลืมดูว่าในกระเป๋านั้นมีอะไร
ัมพุทธัสสะ
สมมติว่าถ้าเด็กมันมีกำลังมากกว่า
พุทธังสรณังคาจามิธัมมังส
ไปเจอคนที่มีกำลังอ่อนแอกว่าสมควรกับว่า
รณัง คาจามิสังฆังสรณัง
และเด็กตัวเล็ก
คาจามิทุติยามปิพุทธังสรณังคาจามิทุติยามปิธัมมังสรณังคาจามิทุติยามปิสังฆังสรณังคาจามิตติยามปิพุทธังสรณังคาจามิตติยามปิธัมมังสรณัง
ๆคล้องสร้อยเพชร ติดเพชรพวงเพชร มีจันเพชร มีแหวนเพชร เป็นต้น อยู่ในร่างกายก็มีทรัพย์สินทั้งหลายราคาเป็นแสนเป็นล้าน อยู่ในร่างกาย เราสามารถจะหยิบเอาต่อหน้าก็ได้รับหลังก็ได้
คาจามิตติยามปิสังฆัง
ไม่ต้องรับหลังหยิบเอาต่อหน้าคนผู้นี้ก็ไม่สามารถจะตอบโต้เราได้
สรณังคาจามิ อิติปิโสภะคะวา
อยู่เป็นคนป่วยไข้ไม่สบายใจรักก็ดีมาก
อะระหังสัมมาสัมพุ
โอกาสที่ยับยั้งการกระทำของเราไม่ได้
ทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุข
และเด็กเล็กๆก็ไม่สามารถจะตอบโต้เราได้
โต โรกวิทูอนุตตโร
เขาจะปลดเปลื้องของเขาจะทำโทษอะไรก็ได้
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทว
แต่ว่าทำไมเราจึงไม่ทำหรือเขาก็นึกคิดว่าเออ
มนุษย์สานังพุทโธ ภ ควาต
คนป่วยคนนี้นะ
ิ
เขาป่วยอาการใกล้จะตายอยู่แล้วแต่ว่าเขามีทรัพย์สมบัติมากัน่าภูมิใจน่าดีใจ
องค์ใด พระส ม พุ ทธ
เด็กเล็กๆคนคนนีุ้เด็กแท้ๆก็ดีกว่าเรามีสมบัติมากกว่าเรา
สุวิส ท ธาสัน ดาน ตัดม
แต่แทนที่ยื้อแย่งเราไมู่เอา
ลกาเลสมาน
ตอนนี้มีอะไรเป็นต้นๆมีสมมติ
บ่มีมน มีมองมัว
ธรรมะที่มีความสำคัญข้อหนึ่งคือสันโดษประจำใจท่าน
หนึ่งใน
ก็มีความรู้สึกคิดคิดว่านี่มันเป็นสมบัติของเขา
พระทัยทาน ก็เบ
เราไม่ควรไปยื้อแย่งเอา
ิกบาน
ในจิตใจคิดอย่างนั้น
คือดอกบัว
ถ้าบังเอิญไม่เห็นว่าเสียก็มีจิตเมตตาความรัก
ราคี บ่พันพัว
คิดว่าถ้ารู้เราแย่งใครเมื่อใดก็ได้เราไม่ควรแย่งสมบัติของเขา
สุว คน ทกรรม
เราหลีกให้เพราะความรัก
จ ร
และถ้าเราไม่เคยรักไม่เคยสร้างความดีใจก็มีใจสงสาร
องค์ใด ประกอบด้วย
ว่าคนป่วยขนาดนี้ถ้าเราเข้าไปแย่ง
พระกรุณาดังสา
เขาจะเสียกำลังใจและเสียของ
ค ร โปรดหมู
ดีไม่ดีไม่ตายจากการป่วยจากการไข้นี้ไปเลยตายเพราะความเสียใจล้มเหลว
่ ราชาก ร มาลาโอท
ไม่เห็นว่าเด็กที่ประคับประคองทรัพย์สมบัติมากแบบนั้นเราไม่ทำถ้าเราไม่เคยรักเธอเราก็สงสารุ
กัน ดาน ชี้ทาง บรรเทาท กข์
ว่าเธอเป็นเด็กไม่สามารถจะหาสมบัติแค่นี้ได้ด้วยตัวเอง
และที่สุข เกษมสา
ต้องอาศัยผู้ใหญ่คอยช่วย
ร
ถ้าเราไปยื้อแย่งเธอ้เข้าอย่างนี้ไปเธอก็ไม่เสียกำลังใจไม่รู้จะตาย
ชี ทา ง พระน ฤพาน
รวมความว่าทุกที่เราต้องทำ
อันพ้น โศก
เพราะความดีของอริยทรัพย์ฝังใจเรา
วิโย คภัยพร้อมเบ
เราอาจจะไม่รู้ว่าเราเป็นคนดี
น จะพิธาจากสุจ
นี่เป็นอานิสงส์บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย
รัต วิมลใส
ถ้าเราเว้นการไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนใดโดยไม่ชอบธรรม
เห็น เห ตุที่ไกล
หรือความอยากได้
ไกล
ทรัพย์สมบัติของเขาเราไม่อยาก
ก็เจนจบประจักษ์จร
เราต้องการอย่างอื่นหรือว่ามีดีอะไรเราจะทำอย่างนั้นก็
ิง กำจัด
ตน อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมบรมชนกทรงสั่งสมว่าเหตุ
น้ำใจ หยาบ สันดานบาปแห่งชายหญ
และเจตนาตรงนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะสำเร็จผลมันจะช้าเร็วอยู่ที่ใจ
ิง สัตว์โล ก
เราตั้งใจอยากจะได้ทรัพย์สมบัติอย่างนี้บ้าง
ได้พึ่งพิ ง มาละบาปบำเพ็ญบ
เราจะหาด้วยกำลังร่างกายเป็นยาก็หาไฟฟ้าก็ดี
ุ
ก็ถือว่าตั้งใจหาด้วยกำลังของเขา
ญ ข้า ขอ พระนด
พระพุทธเจ้าตรัสว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ
น้อ ม ศิระกล่าวบังคม
บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรอันนี้เป็นความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัท
ทูล สัม
หรือว่าอานิสงส์ที่จะได้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย
พุท ธการุณยาภาพนา
ในชาติต่อไปถ้าหากว่าไฟไหม้บ้านของท่านไม่ได้เลย
น นิรันด
ไฟมันจะช็อตในบ้านของท่านในกี่ครั้งกี่วาระเขาก็ไม่ไหม้
ร สวากขาโตภควตาธัมโม
บางครั้งบางคราวไฟไหม้ช็อตจนมาถึงบ้านแต่ว่ามันไม่ไหม้
สันทิติโก อากาลิโก
อย่างนี้ไฟก็ไม่ลามไปถึงเรา
เอหิปัสสิโก
คิดว่าอาการอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย
โอ ปนยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ
คงจะเห็นได้ข่าวมาแล้ว
วินยูหิต
บางบ้านไฟิช็อตนิดเดียวไฟลุกพรึบ ไฟไหม้บ้านหมด
ธรรมะคือคุณากร
บางบ้านไฟฟ้าช็อตลามไปปัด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 ไฟลุกขึ้นแล้วตายเขียว
ส่วนชอบสาธ ร ดุจดวงประทีปชัชวาล
ไฟตลอดสายเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านเขาไม่ยอมไหม้อะไรเลย
แห่งองค์พระศาสดาจารย์
อย่างนี้ และบางรายไฟจุดไปเท่าไหร่ก็ไม่ติดอย่างนี้อาจจะเป็นคน
ส่องสัตว์สันดา น
ที่เป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท
สว่างกระจ่างใจ ม น
ก็เพราะว่าอานิสงส์ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาติดเพราะตนโดยไม่ชอบธรรม
ทำใดนับโดยมากผล เป็นแปดพึงโยน
และรายการที่สอง
และก้าวกับทางนฤพาน
คงจะเห็นว่า ลมพัดบางที่บ้านของเราออกแอร์กว้าง
สมยาโลกอุดรพิส
บ้านบางบ้านผ่านแอร์กว้าง
ดารอันลึกโอฬาร
บ้านที่มันโล่งๆเย็นๆอากาศเอ้บ้านที่ไม่จะพังนะเนี่ย
พิสุทธิพิเศษสุขใส
ถ้าไปพังบ้านที่มีบ้านพังบ้านเก่า
อีกคำต้นทางคันลาย
และประการฟังจากที่น้ำมา
นามขนานคานไข
บางทีทำลายทรัพย์สินของคนอื่นเสียหาย ของบางคนบางคนปลอดภัยไม่มีอะไรเกิด
ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง
จะเสียหายบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นของไร้ค่า
คือทางดำเนินดุจจะครอง
มีค่าค่า ของไร้ค่าไม่มี
อันลวงลูกกอง
แม้แต่ผ้าขี้ริ้วมันก็มีราคา
ยังโลกอุดรโดยตร
เจ้าของค่าไร้ค่าเขาไม่สนใจนัก
ง
บางบ้าน
ข้าขอโอนอ่อนอุต
มีการป้องกันแน่นหนาก็ปลูกต้นของบ้านก็เตรียมอยู่ต้องราวทุกที่
ม ง นบธรรมจำน ง
แต่บางคนคนที่มีทรัพย์สินมากมาก
ด้วยจิตและกายวาจา
แต่บ้านช่องก็ไม่ค่อยดี มีการป้องกันน้อยก็ปลอดภัยปลอด
สุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ
ที่เป็นอย่างนี้ละบรรดาท่านพุทธสาธุ
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
เพราะอาศัยกำลังของตนตนตั้งอยู่ในอรรถความดีคือมีสันโดษ
ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ไม่ยินดีในทรัพย์สินของชาวบ้านที่ไหนที่เราจะได้มาโดยไม่ชอบธรรม
สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
หรือไม่คิดจะเขาจะโกงจะยื้อจะแย่งจะลักจะขโมย
ยะติทางจัตตาริปุริตยุคานิอัฏฐปุริสปุครา
แล้วก็อาศัยที่มีกำลังเมตตาต่อธรรมะกรุณาในธรรมสงสารในธรรม
เอจะภควโตสาวกสังโฆ
เป็นธรรมะที่ทำจิตใจให้เยือกเย็นและได้
อาอุนายโย
หลาย
ปาอุนายโย
จึงไม่เป็นอย่างนั้นเลย
ทักขิเนยโย อัญชรีกรณิโย
จึงขอบรรดาท่านพุทธบริษัท
อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสส
จงพากันรักษาความดีตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด
ติ
เป็นการปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสมโพธิสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทรงได้ สาวกศาสดา
ตั้งแต่ข้อต้นนั้นมาเลย
รับปฏิบัติมา
ก็คิดว่าชีวิตนี้จะต้องตาย
แต่องค์สมเด็จพระควัน
ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์
เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรร
ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลัก่ทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม
ลุทางที อัน ระงับและดับทุกภัย
ไม่พูดมุสาวาทไม่พูดคำหยาบไม่พูดวาจาส่อเสียด
โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร
ไม่พูดวาจาเพ้อเจ้อเหลวไหล
ปัญญาผ่องใส
ไม่ดื่มสุราและเมรัยคนอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนยอมรับไม่ชอบใจก็ไม่ชอบ
สะอาดและปราดมัวมอง
แต่กำลังใจเป็นอย่างนี้ความดีของท่านในขณะนี้ยังไม่จบยังไม่หมด
เหินห่างทางข้าศึกบอง บ่มีลำพอง
ที่ว่าการจะเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ไม่มีแล้ว
ด้วยกายและวาจาใจ
หากว่าท่านมีชีวิตอยู่ก็ยังมีความสุขไม่มาก
เป็นเนื้อหน้าบุญอันไพศาลแด่โลกาย
ถ้าตายลงไปเมื่อไรองค์สมเด็จพระบรมวงศาเจ้า
และเกิดพิบูลพูนพ้น
กล่าวว่าท่านจะเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะได้มนุษย์ตกภูเขา
สมยาเอารถทศพล
ถ้ามาเป็นมนุษย์ยามใดที่มีความลำบากยากแค้นข้องใจในเกิด
มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเรือตรา
ยามใดที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์
ข้าขอนบหมู่ภาส ราพกทรงคุณา
รูปร่างหน้าตาท่านจะดูโอเคท่านนี้ไม่ใจ
นุคุณประดุจรำพัน
เวลามันจะหมด เมื่อเวลาจะหมดขอถือโอกาสนี้ก็ต้องขอลาบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสมโพธิ
ด้วยเดชบุญข้า อภิวัน พระไตรรัตน์อัน
ที่รักกัน ขอทุกท่านจงเจริญด้วยการเจริญด้วยพรสามสิบประการ
อุดมดิเรกนิรัตใส
มีอายุมากสามร้อยหกสิบห้า
จงช่วยขจัดโพยภัย
ท่านประสงค์สิ่งใดก็ขอได้สมสมความปรารถนา
อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมส
ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย
ูญ
สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบเก้า
พาหุงสหัสสมาภินิมิต
ของเรื่องการหนีนรก การปฏิบัติเพื่อการหนีนรกเป็นตอนที่สิบเก้า
ตาวุทันตังครีเมข
แต่ก่อนที่พูดถึงวิธีการปฏิบัติ
รังอุทิต โคราชเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาทิต
ขอนำบทสวด มาพิจารณากันพิจารณา
วามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชัย
การหนีนรกจริงๆในเบื้องต้น ก็ใช้อารมณ์สามอย่าง
สิทธินิจจัง
คืออารมณ์ตัดสังโยชน์สามอย่าง
ปางเม
คือหืนึ่งสกายทิฏฐิ
่อพระองค์
สองวิจิกิจฉา
ป รมาพุ
สามศีลปต
ทธวิสุทธศาสดา
สำหรับอารมณ์ของสกายทิฏฐินี้
ตรัส
มีความเห็นสวนจากความเป็นจริง
รู้อนุต
คือว่าไม่ยอมนึกถึงความตาย
ตรสมาธินาโพธิบัลลังก์
หรือว่าไม่คิดว่าชีวิตนี้มันจะตาย
ขุน
ถ้ามีอารมณ์อย่างนี้
มารส
เป็นอารมณ์ของพระโสดาบัน
หัส สภาหุภาอุวิชา
ถ้ามีความรู้สึกว่าร่างกาย
วิชิต คลัง ขีคี
อันนี้พูดว่าจริงนะ
ริเม
เป็นอารมณ์สวนจากอารมณ์ของพระโสดาบันและสกิทา
ขาราประทัง ข้าชัยเยี่ยมกระเฮ
เห็นว่าร่างกายนี้สะอาดสวยสดิงามน่ารักน่าชม
มหาน แสงเส
ข้อนี้เป็นอารมณ์สวนกับอารมณ์ของพระอนาคามี
กส รา วุธาประดิษฐ์
ถ้ามีความเข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นของสมบัติ
กาลาคีจะรอนราน
เรามีร่างกายร่างกาย
รุมพล
อารมณ์อย่างนี้สวนกับ
พาหน
สวนกับอารมณ์ของพระอรหันต์
พายุหาปาน
ถ้าเราได้ตัดเป็นคนอย่างนี้
พระสมุท
อันดับแรกจริงๆคือเราก็แก้
นองมา หวังเพื่อผจ
สกายทิฏฐิ ที่มีความเห็นผิดจากความเป็นจริงทำใจใหม่
ญ วรมุนินทาสุชินน
ความเห็นถูกตามความเป็นจริงที่ว่าคืออย่างนี้
ราชา พระพระ
คนก็ดีสัตว์ก็ดีเกิดมาแล้วต้องตายด้วยกันทุก
พ หน พายุหามา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งความตายเป็นของไม่แน่นอน
พระมาเลือง มาลายสูน
ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า
ด้วยเดชะองค์
เธอทั้งหลายความชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง
พระทศ พ ล สุวิมล
แต่เธอทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้
ลาภัยบูญ ทานาทิธรรม
พระองค์ให้คิดว่าความตายอาจจะมาถึงเราวันนี้ได้เสมอ
มาวิธิกุล ชานานอม
ในตอนหนึ่งพระองค์ทรงแจะต้องมี
โน ตา ม
ถามพระอานนท์ว่าอานนท์ท่านไม่เคยคิด
ด้วยเดชะสัต จวาจ
เคยคิดถึงความตายวันละกี่ครั้ง
นา และนามามีองค์สาม
ความจริงเวลานั้นพระอานนท์ก็เป็นพระโสดาบัน พระอานนท์กราบทูลองค์สมเด็จพระพักวันว่าข้าพระพุทธเจ้า
ขอจง นิก รพระราช
นึกถึงความตายวันประมาณเจ็ดครั้ง
ยาม ชายาส
พระพุทิธเจ้าทรงตรัสว่าอานนทะ
ทธิทุก วัน ถึงแม้
ความรู้สึกถึงความตายวันละเจ็ดครั้งนั้น
จะมี อริวิเศษพระราเดชะเทียมมาน
ตถาคตไม่เห็นถึงความตายก็ไม่สนใจ ท่านพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ไว้ใจชีวิต
ขอไทย ผจ
ทรงคิดเสมอว่าชีวิตอาจจะตายได้
ญ ที่ชิต พลาน
หายใจเข้าแล้วไม่ไม่หายใจออก
อริแมนมุนินท
หายใจออกแล้วไม่หายใจเข้า
ร
ชีวิตของเราจริงๆอยู่ที่ลมหายใจ
ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
ให้มีความรู้สึกอย่างนั้นเป็นอารมณ์แรก
สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุทธิภ
ที่เราต้องใช้ แล้วหนีนั้นให้พ้น
วันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
ต่อไปเมื่อเราคิดว่าวันนี้เราจะ เราก็สร้างความดี
สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุเต
ความดีอันดับแรกยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า
ภาวะตุสัพพมังค
ยอมรับนับถือพระธรรม
ลัง ราคันตุสัพพเทวตา
ยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์
สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทธิภ
เป็นการแก้อารมณ์ของสังโยชน์ อารมณ์ของสังโยชน์ขั้นที่สองที่เรียกว่าวิจิกิจฉา
วันตุเต รัตนต
มีความสงสัยว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้
ยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะชาทุกขโรขพยาเว
พระธรรมอาจจะไม่ดีแต่ความไม่สงสัย
ราโสกาอเนกา
แล้วเราก็ใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้า
อันตรายาปิวินาสันตุอเตตโตชยเสทิทนางราพังโสทิภพยังสุขังพระรังสิริอายุจวันโนจะโพคังโวทีจะยะตะวะตตะวัตตาจะอายุจะทีวสิทธ
ความดีของพระองค์มันต้องไม่ต้องมีคำสรรเสริญ ที่เขาสรรเสริญพระพุทธเจ้าหลายทั้ง เราลองดูผลของท่านที่ปฏิบัติมา
ิ
ในพระธรรมคำสั่งสอน
ภ วันตุเต
แต่ว่าการตัดผืนนรกไม่โลก
สัพเพพุทธาภราปตาปฏิกานันจะยังพระรังอรหันตานางจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโส
เราก็ยังไม่ใช้อารมณ์แรก ใช้แค่พิจารณาศีลห้า เพราะการละเมิดศีลห้ามันดีหรือมันเลวมีความสุขหรือทุกข์
อิทังเม
มีความมั่นคงหรือความอ่อน
มาตาปิตุนางโหโต สุขิตาโหนโต
ถ้าปฏิบัติตามศีลห้าได้จะมีความมั่นใจและมั่นคง
มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเม
และมีความสุขมั่นคง ก็จะเห็นว่าทุกคน รักชีวิตของตนไม่สามารถ ถ้าไปทำลายข้าวของ
ยาตินางโหโต โสขิตาโหนโต
เขาคิดทำลายเขาเขาคิดทำลายเรา
ยาตะโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมผู้รูปชายาจริยานังโหโต
มีแต่ความเดือดร้อน ในเมื่อทราบ ทรัพย์สมบัติของบุคคลใดก็ตามถ้ามีการหวงแหน ในการหาทรัพย์สมบัติมานี้ยากแต่คนหาแล้วใช้สอย
โสขีตาโหโตผู้รูปชายาจริยา
ไม่ต้องใจ ก็ไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งทรัพย์ของเราของเรา
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ทั้งหลายของข้าพเจ้า
เราถูกเขาแย่งทรัพย์เราไม่พอใจ
ขอให้ครูอุปชาอาจารย์ทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังสัพพะเทวานังโหโต
เขาถูกเราแย่งทรัพย์ก็ไม่พอใจ สามีและภรรยาต่างคนก็ต่างมีความอยากต่างคนก็ต่างมีความหวงแหน
โสขีตาโหโต สัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง
ถ้าเราไปละเมิดสิทธิ เขาก็ไม่ชอบ
ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง
หรือถ้าเขามาละเมิดสิทธิของเราเราก็ไม่ชอบ
จงมีความสุขอิทังสัพพะเปตานังโหโต
วาจาใดที่กล่าวออกไป
โสขีตาโหโตสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง
ถ้าเราทำวาจาเท็จเราก็ไม่ชอบ ถ้าเราพูดเท็จกับคนอื่นคนอื่นเขาก็ไม่
ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข
การที่เป็นคนไร้สติสัมปชัญญะ
อิทัง สัพพะเวรีนังโหโต
ไม่มีสติ
โสขีตาโหโต
มัวเมาหลงสติ
สัพเพเวรี
คำทรงใช้คำว่าอย่างนี้ใครๆก็ไม่ชอบเราก็ไม่ชอบ
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข
รวมความว่าเราก็เป็นคนดี หนึ่งมีใจดีมีเมตตาความรักกรุณา
อิทัง สัพพะสัตตานังโหโต โสขีตาโหโตสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัพพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัพพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
แล้วก็มีอารมณ์สันโดษ ทั้งหมดทั้งสามรายการนี้สามารถที่จะ สสามารถเราก็จะเป็น เรื่องนี้ขอเว้นไว้แต่เพียงเท่านี้บรรดาท่านผู้ฟัง
จงมีความสุขเถิด สาธุ
ต่อไปก็จะพูดถึง
สาธุสาธุสัพพสัตตาโย
ขนาดถึงกำหนดสิบรายการ กำหนดสิบรายการข้อที่เก้า
ด้วยบุญด้วยกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้
ที่เรียกว่าพยาบาท
ขอจงเป็นพลวัตปัจจัยให้ข้าพเจ้า
พยาบาทในการจองเวรจองกรรมจองล้างจองผลาญจองการจองทำร้าย
ได้เข้าถึงพระนิพพาน ในปัจจุบันชาติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
คือขวางขังความโกรธไว้นานๆคิดทำลายทุกอย่างให้พินาศไป
ก็ขอให้สำเร็จ ขอให้ได้มรรคผลสี่ มรรคสี่ ผลสี่พระนิพพานหนึ่ง
ใครที่ทำให้เราใจเราไม่ชอบ
มีอภิญญา
เราจะฆ่าเขาบ้าง
มีสมาบัติมีหูทิพย์
เราจะกลั่นแกล้งเขาบ้างจะคิดประทุษร้ายเขาบ้าง
ตาทิพย์ มีเดชเดชะมีบารมีทั้งสิบทัศ
อย่างนี้เป็นอารมณ์ที่มีแต่ความเร่าร้อน
มีปัญญาบารมีมีวิริยะบารมี
พระพุทธเจ้ากล่าวว่าอารมณ์อย่างนี้
เนกขัมมะบารมีศีลบารมีเป็นต้น
เป็นอารมณ์ของต้องไปสู่อบายภูมินรก
ขอให้อุดมไปด้วยมนุษย์สมบัติ
เพราะกำลังใจเศร้าหมอง
สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ
พระองค์ทรงตรัสว่าถ้าต้องการจะหนีนรก
เต็มไปด้วยอริยทรัพย์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ให้ดัดอารมณ์เศร้าหมอง
ตราบสิ้นข้าพเจ้าจะเข้าสู่พระนิพพาน
ให้คิดว่าการเกิดของเรามาการจะทำให้ถูกใจซึ่งเป็นใครเสมอไปย่อมไม่
ในปัจจุบันชาตินี้ ขอคำว่า ไม่มี อย่าได้พึงมีแก่ข้าพเจ้า
เราทำดีแต่คน เลวก็ไม่ชอบ
ทำอะไรตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เราทำเลวคนเลวเขาก็ไม่ชอบ
ก็ขอให้มีแต่ความคล่องตัวประสบสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา
บางทีเราสร้างความเลวคนเลวก็ไม่ชอบ
ทุกประการ
อย่างนี้
ขอสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย
การที่จะทำให้ถูกใจกันเสมอไปนั่นเป็นไปไม่ได้
สัพพเคราะห์เสนียดจันไร
เราพยายามให้เขารู้
อันตรายใดๆจงวินาศสันตุวินาศสันติวินาศสันตโรด้วยนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะมะอะอุอะอุมะ
ฉะนั้นคนที่ไม่ถูกทำให้ถูกใจเรา เราก็ต้องโกรธในเมื่อเรายังไม่เป็นความพอใจ
อิสวาสุสุตวาอิเทินขอให้มารดาของข้าพเจ้า
แต่ก็ตัดสินใจว่าความโกรธนี้จะไม่ยอมโกรธ
นางทวีเชื้อชวด หายคลาย
คิดให้อภัยกับคนที่มีความ
จากอาการเจ็บป่วยเกี่ยวกับกระดูกสันหลังด้วยแห่งอำนาจคุณพระชินสี
รู้ว่าทุกคนที่เกินไปทำให้ทุกทำให้เรา
จงนำผลบุญนี้เป็นรัศม
แต่ว่าที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะอาศัย
ีเป็นยารักษาโรค
ธรรมที่เป็นอกุศล
ทิพย์ ให้มารดาของข้าพเจ้า
หยุดความชั่วในชาติก่อนที่ทำไว้ก็ไม่เป็น
หายคลายจากการเวทนานี้ด้วยเทิน
เป็นปัจจัยว่าสร้างความไม่ดีให้เราไม่
ขอกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้จงเป็นเกราะแก้วคุ้มครอง
อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย
สยามประเทศนี้ จงช่วยขจัดโพยภัยให้โรคโควิด
ถ้าทำได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนี
สิบเก้านี้ หายไปจากประเทศสยามประเทศนี้และโลกนี้ด้วยเทิน
ทรงตรัสว่าถ้าระงับ อารมณ์ความโกรธหรือความพยาบาทนั้นได้
สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาม
กำลังใจก็จะเต็มไปด้วยความผ่องใส
ิ
คนที่มีความโกรธง่าย
นิพพานังปะระมังสุขัง
และขังความโกรธได้เร็ว
นิพพานปัจจโยโหตุ
ทั้งจิตใจก็ดีทั้งร่างกายก็ดีทรุดโทรมง่าย
สาธุสาธุสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภ
จิตใจก็เต็มด้วยความเร่าร้อน
ควาพุทธังภควันตังอภิวาเท
มีแต่ความกระวนกระวายหาความสุขใจไม่ได้
มิพุทธังเมนาโถสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิธัมมังเมนาโถ
ถ้าเราคิดอยากจะฆ่าเขา คิดอยากจะทำร้ายเขาแล้วก็วางแผน
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังฆังเมนาโถ
วางแผนว่าคนนั้นจะมีชีวิตอยู่อย่างไร จะไปทางไหนเมื่อไรจะอยู่กับที่ที่ตรงไหน
อนุโมทนาบุญนะ
ทางเข้าทางออกที่จะมาออกทางไหนชีวิตควรจะทำ
สาธุสาธุสา
วางแผน
ธุ
ถ้าอำนาจความโกรธวางแผนที่ประทุษร้ายเขา
อันผลบุญใดที่ข้าพเจ้าจะได้รับ ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จ
คือวางแผนในบรรดาท่านพุทธบริษัท
แก่ทุกๆปฏิสมานกายทุกรูปทุกนามและกัลยาณมิตร
จะมีร่างกายทรุดโทรมก่อนดีไม่ดีก็ตายไป
ที่ติดตามข้าพเจ้า และเฝ้าอนุโมทนาบุญ
ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อความโกรธเกิดขึ้น
ข้าพเจ้าจะได้บุญเท่าใดก็ขอให้ท่านทั้งหลาย
ความเร่าร้อนใจเกิด
จงได้ผลบุญเท่านั้นเทินสาธุสาธุสาธุ
คิดอยากจะดุร้ายเขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ
อนุโมทนามินิพพานังปรมังสุขังนิพพานปัจจโย
กลางคืนจะนอนจะหลับแทนที่จะหลับ
โห ตุสาธุสาธุสาธุ
อยากจะประทุษร้ายเขาด้วยความโกรธ